ดังคำที่ว่าอ้อมกอดอันอ่อนโยน คือสุสานของวีรบุรุษ ดูท่าว่าจะเป็นความจริง ซิงเสิน ในขณะที่ข้ากำลังกอดเจ้าเข้านอนเมื่อคืน มันทำให้ข้าหวนคิดถึงตอนเราอยู่ในเมืองฮัวหยูในเรือนไม้เก่าๆหลังนั้น โลกนั้นสงบนิ่งราวกับผืนน้ำ จนข้าไม่อยากกลับไปวุ่นวายกับคลื่นลมของโลกภายนอกอีกแล้ว ตอนนั้นพวกเราเป็นแค่สามีภรรยาปลอมๆ กันเท่านั้น แต่ตอนนี้ข้าคือฮูหยินตัวจริงของเจ้าเลยนะ ใช่แล้ว เพราะ อย่างนั้นเอง ตอนนี้หัวใจของข้าถึงยิ่งโหยหา ใช่แล้ว อาจจะเพราะอย่างนั้นเอง ตอนนี้หัวใจของข้าถึงโหยหาความสงบมากกว่าเดิม ซิงเสิน เจ้ารู้หรือไม่ว่า ตั้งแต่ตอนที่เราได้อยู่กันมาสามวัน ในเมืองฮัวหยูข้าทั้งโหยหาทั้งหวาดกลัว พอข้าพบว่าขอเพียงได้อยู่กับเจ้า ความอยากครอบครองฟ้าดินของข้า มันก็ค่อยๆหายไปเลย เพราะอย่างนั้นข้าถึงได้เอาแต่ผลักไสเจ้าออกไป แต่สุดท้ายข้าก็ผูกพันกับเจ้าอยู่ดี และข้าไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว แค่อยากใช้ชีวิตอยู่ข้างๆเจ้าตลอดไปเท่านั้น ข้าไม่อยากผูกมัดเจ้าเอาไว้เลย แค่อยากให้เจ้าได้ทำตามเป้าหมายของตัวเองก็เท่านั้นเอง คงทำเช่นนั้นไม่ได้ ในหัวข้าคิดแต่จะอยู่กับเจ้าไปจนแก่เฒ่าเท่านั้น และข้าไม่อยากคิดถึงเรื่องอื่นอีกแล้ว ซิงเสินตาเฒ่าหยวนพูดถูกแล้ว ด่านความรักนี่สร้างผ่านไปได้ยากยิ่ง ดูเหมือนข้าจะตกหลุมรักเจ้าเสียแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเพราะข้า และเจ้าต้องรับผิดชอบข้าไปชั่วชีวิต เหตุใดเดี๋ยวนี้เจ้าถึงได้เหมือนกับเด็กนัก ชอบเกาะติดคนอื่นทั้งนั้นเลย ใช่แล้ว เพราะข้ายังเป็นเด็กอยู่ไงเล่า และข้าจะเกาะเจ้าอยู่อย่างนี้ไปทั้งชีวิตเลย คุณพระนะ นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว เป็นอะไรเลยจัวฟ้าน เกิดอะไรขึ้นงั้นเลย ซิงเสินพรสวรรค์กายาไร้มลทินของเจ้า ชื่อเสียงไม่ได้มีเสียเปล่าจริงๆ นอนด้วยกันเพียงคืนเดียว ข้าก็บรรลุถึงระดับแดนเทพขั้นที่ห้าเสียแล้ว นับว่าเป็นอัศจรรย์โดยแท้จริง เช่นนั้นอย่าปล่อยให้เสียเวลา พวกเรามาบ่มเพาะคู่กันต่ออีกครั้งเถอะ กลางวันแสกๆบ่มเพาะคู่บ้าอะไรกัน ไม่กลัวคนจะเยาะเย้ยเอาเลย เยาะเย้ยอะไรกัน การบ่มเพาะคู่นับเป็นเรื่องจริงจังนะ ข้ารอไม่ไหวแล้ว นอกจากจะเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ของสามีภรรยาแล้ว ก็เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีไปพร้อมกันเถอะ เจ้าสำนักจั่วเอ๋ย ถ้าเจ้าเป็นแค่ผู้บ่มเพาะธรรมดาจะบ่มเพาะคู่ตอนไหน มันก็เรื่องของท่าน แต่ตอนนี้เจ้าคือเจ้าสำนักแล้ว ร่วมรักกันกลางวันแสกๆเช่นนี้ คงไม่ใช่เรื่องดีนัก ตาแก่นี่ อาจารย์ ข้านึกว่าพอขึ้นเป็นเจ้าสำนักแล้ว ข้าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในสำนักเสียอีก ไม่น่าจะมีผู้ใด เขาถึงขั้นมาแอบฟังข้างจวนหรอก ข้าจึงไม่ได้กางอาณาเขตเอาไว้ แต่ที่ไหนได้ท่านแก่จนปูนนี้แล้ว กลับมีรสนิยมแปลกๆ อย่างการย่องมาแอบฟังอยู่อีกเหรอ ข้าไม่ได้ชอบทำเรื่องแปลกๆเช่นนั้นเลย แต่ข้าแค่มาแจ้งข่าวพวกเจ้าเฉยๆ ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องออกเดินทางแล้ว ออกเดินทางเหรอ จะให้ไปไหนกัน ข้าเพิ่งได้รับตำแหน่งเจ้าสำนักไม่ทันไร ต้องออกจากสำนักอีกแล้วเหรอ ดูกันเอาเองเถอะ ยินดีกับพวกเจ้าทั้งสองคนด้วย หลังจากสองเจ้ายุทธแห่งสถาบันมังกรคู่ และเหล่าผู้อาวุโสได้ประชุมร่วมกันแล้ว ได้มีมติเรียกพวกเจ้าเป็นศิษย์ที่จะเข้าไปฝึกฝนรุ่นต่อไป นี่นับว่าเป็นโอกาสทองอีกหลายสิบปีข้างหน้า พอพวกเจ้าออกมาจากสถาบันมังกรคู่แล้ว ก็จะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และจะกลายเป็นยอดฝีมือของซีโจ สำนักมอเซอร์ของเราจะก้าวไปขึ้นไปอยู่สามสำนักระดับสูง และเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง อะไรกันรายชื่อของแต่ละสำนักประกาศรวมกันแล้วเหรอ หวนเทา เสื้อเทียนซาง สำนักเจี้ยนเสิน เหยียนโม่จากสำนักโม่เยี่ยน เย่หลิน อู่ซิงสิว จากสำนักไทซิง ก็อยู่ในนี้ด้วย เฮ้อ แน่นอนอยู่แล้ว พวกเจ้ารู้จักคนเหล่านี้จากสถาบันมังกรคู่อยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม พวกเจ้าจะต้องร่วมมือกันไปอีกประมาณ ยี่สิบ ปี การรู้เรื่องนี้ล่วงหน้าน่าจะช่วยให้พวกเจ้าเตรียมตัวได้ดีขึ้น ไม่ว่าในงานประชุมมังกรคู่จะมีเรื่องบาดหมางใจกันอย่างไร แต่พวกเจ้าน่าจะเข้ากันได้ดี ในตอนนี้ที่ได้มาฝึกฝนด้วยกัน นั่นอาจจะเป็นความหมายของสถาบันมังกรคู่ก็เป็นได้ เย่หลินนั้นสร้างหยิ่งยโสนัก ต้องมาอยู่ฝึกฝนร่วมกันกับเจ้านั่น ยี่สิบ ปีนี่นะ เรื่องเย่หลินข้าสอบถามมาแล้วนิสัยไม่ต่างจากพวกเจ้าเท่าไหร่ และไม่ใช่คนอ่อนแออะไร เพราะอย่างนั้นเจ้าก็อย่าได้รังเกียจเขานักเลย พวกเจ้าสองคนก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เอาล่ะ ออกเดินทางได้แล้ว ซุยลั่วหัวกับศิษย์คนอื่นๆ เตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว และกำลังรอพวกเจ้าอยู่เลย เร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ ข้ารู้อยู่แล้ว เพิ่งเข้าหอใหม่ๆ คงอดร่วมรักกันไม่ได้ แต่หยกสื่อสารนี่ส่งมาถึงมือข้าตั้งนานแล้ว ศิษย์ของสำนักอื่นเขาคงออกเดินทางกันไปหมดแล้ว ถ้าพวกเจ้าไม่ไปเสียตั้งแต่ตอนนี้ คงตามคนอื่นไม่ทันแน่ อย่างไรเสียเมื่อถึงสถาบันมังกรคู่แล้ว ก็คงมีเวลาให้พวกเจ้าร่วมรักกันอีกแน่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ตาแก่ลามกได้ถึงขนาดนี้ ปากก็เอาแต่พูดเรื่องร่วมรัก ไม่เห็นหัวความรู้สึกของคนอื่นเลยสักนิด ขอให้เจ้าสำนักโปรดวางใจ ช่วงที่ท่านไปฝึกฝนต่อที่สถาบันมังกรคู่ เรื่องเล็กใหญ่ในสำนักจะมีพวกเรากับผู้เลื่อมใสสูงสุดช่วยกันดูแลท่านไป ฝึกฝนให้สบายใจเถิด ข้ายังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งให้พวกเจ้าเลย แต่พวกเจ้าก็เริ่มทำตัวหยิ่งผยองเสียแล้ว สมแล้วที่มีความทะเยอทะยานไม่ใช่น้อย ฝากด้วยก็แล้วกัน หากในสำนักมีเรื่องเล็กน้อยใดๆ ทุกอย่างให้ถือเป็นความเห็นของผู้เลื่อมใสสูงสุดเป็นสำคัญ ขอรับ จั่วฟานตอนนี้เจ้าคือเจ้าสำนักม่อเซ่อแล้ว ย่อมเป็นย่อมต่างจากศิษย์คนอื่นๆที่ไปฝึกฝน พอไปถึงสถาบันมังกรคู่ต้องเข้าคารวะสองเจ้ายุทธในฐานะเจ้าสำนัก ห้ามทำตัวตามอารมณ์เด็ดขาด นี่เป็นเรื่องของมารยาททางโน้นก็น่าจะให้เกียรติเจ้าเช่นกัน ข้าเข้าใจแล้วผู้เลื่อมใสสูงสุดไม่ต้องกังวล ผู้เลื่อมใสสูงสุดเช่นนั้นพวกเราขอตัวลา หวังว่าสองเจ้ายุทธพอเห็นสถานการณ์เช่นนี้แล้ว จะเข้าใจเจตนาของพวกเราและรู้ว่าควรถอยเสียบ้าง